นะโม สัมมา สัมพุทธานัง ปรมัตถทัสสีนัง ศีลาธิคุณ ปารมิปัตตานัง ขอนอบน้อมแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลาย ผู้เห็นอัตถะอันยอดเยี่ยม ผู้บรรลุถึงคุณปารมี มีศีลเป็นต้น ขออาราธนาครูบาอาจารย์ทั้งหลายผู้หวังประโยชน์เกื้อกูล พรหมจักรวาลปกป้องผองภัยบ้านเรือนมีสุข สำเร็จทุกอย่าง เจริญพร ท่านสาธุชนทั้งหลาย รายการธรรมยาใจ มาพบกับท่านสาธุชนทั้งหลาย ทางสถานีวิทยุ พลมสอง คลื่นความถี่ เก้าร้อยหกสิบสาม กิโลเฮิรตซ์ ในช่วงเวลาประมาณ เก้านาฬิกา ถึง เก้านาฬิกา สามสิบนาที ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ญาติโยมนะ สำหรับตอนนี้นะ การชำระหนี้ พระพุทธศาสนา ชำระหนี้พระพุทธเจ้า ชำระหนี้แผ่นดิน ก็ลุล่วงไป นะ ก็เหลือ ต่อไปก็คือมรดก ที่จะทำให้แผ่นดิน แล้วก็พระพุทธศาสนา ก็คือ เรือ สุพรรณหงส์ นะซึ่งจะเป็นที่ประทับของ พระบาทสมเด็จ พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช หรือในหลวงรัชกาลที่เก้านะ ซึ่ง เป็นราชพาหนะของพระองค์ ในอันที่จะ เดินทางไปนมัสการพระจุลามณีพระศรีอริยเมตไตร แล้วก็เป็น มรดก สัญลักษณ์ของบุญของกุศล นะที่ พระมหากษัตริย์ ของชาวไทย ได้ทรง อุปถัมภ์พระพุทธศาสนามา ตั้งแต่โบราณกาล โดยเฉพาะ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในหลวงรัชกาลที่เก้าทรง สืบทอดประเพณี ทอดผ้าพระกฐินทางชลมาศ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์สำคัญ ก็คือเรือสุพรรณหงส์ ตอนนี้ก็รอ นะรอเวลา ที่ หลวงปู่เทพโลกอุดร แล้วก็พระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่เก้านะ จะสำเร็จ สมบูรณ์ นะเป็นมรดก นะที่สำคัญ ซึ่ง หน้าที่ ของพวกเรา ก็คือการ จรรโลงพระพุทธศาสนา ไว้ตกทอด เป็นมรดก ของคนรุ่นต่อๆไป ถึงเวลา พวกเราเองก็ต้อง ตายจาก ละโลกนี้ไป ไม่มีใคร จะอยู่ ค้ำฟ้า หรืออยู่ได้ตลอด ทุกสิ่งทุกอย่าง จึงไม่ใช่ของเรา เมื่อเราทำไว้ ก็เป็นสมบัติของพระพุทธศาสนา ฉะนั้น นี่คือ ความสำคัญ พระพุทธศาสนา มีหลัก ก็คือพระธรรม คำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้านั่นเอง ที่เป็นหลัก สำคัญ ที่ ให้ทุกคน มีความสุข ให้ทุกคนได้ละได้วาง ให้ปล่อย เพราะ ทุกสิ่งที่เราจะต้องรักษาเอาไว้ก็คือ พระธรรม คำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า สิ่งที่สร้าง ก็เป็นเพียงแค่สัญลักษณ์ เป็นมรดก ที่สืบทอดถึงความศรัทธา ถึงความเลื่อมใส ของเรานั่นเอง ฉะนั้น ต่อไปก็เป็นเรือสุพรรณหงส์ตอนนี้ก็รอ นะรอเพราะว่า หน้าที่ก็คือนำพระธรรม มาให้ญาติโยมได้ฟังนะเป็นการชำระหนี้ บุญกุศลที่ญาติโยมได้กระทำด้วย เป็นการชำระหนี้พระคุณของท่านผู้มีพระคุณทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นแม่พระธรณี เทวดาที่นำมาเกิด บิดามารดาครูอุปัชฌาย์อาจารย์ผู้มีพระคุณ แล้วก็ชำระหนี้เวรหนี้กรรม ที่เคยมีต่อ สรรพสัตว์ทั้งหลาย เพราะว่าการให้ธรรมะ ชนะการให้ทั้งปวง นะวันนี้ก็จะได้นำพระธรรม ของพระผู้มีพระภาคเจ้ามาให้ญาติโยมได้ฟังนะ ซึ่งเป็นข้อเตือน นะเตือนให้เรารู้ว่านี่ นะถ้าเราสั่งสม เรา คิดถึงอยู่ประจำ ก็จะครอบงำจิตใจ ทำให้เราเองเป็นบ้าได้เหมือนกัน นะเป็นบ้า อ่ะต่อไปนอบน้อมพระผู้มีพระภาคเจ้าเสียก่อนญาติโยม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ระลึกถึงท้าวสัมบดีพรหมนะที่อาราธนาพระผู้มีพระภาคเจ้าให้แสดงธรรมนะ พระมาจโลกาธิปติสหัมปติกตัญชลีอนัทิวรังอายาจทะ สันติทะ สัตตาปราชกชาติกาเทเสหิธัมมังอนุกัมปิมังปชันติ ภควาโลกาธิปตินรุตตโมกตัญชลีพระมคเนยาจิโต สันติทะทีรปราชกชาติกาเทเสตุธัมมัง อนุกัมปิมังปชัง เทเสตุสุขโตธัมมังเทเสตุอมตังปะทังโลกานมนุกัมปายะธัมมังเทเสตุ นายกะ ลึกถึงพญายมนะ ปะโตเมตังนะพญายมนะปะโตเมตังปะชีวินังสุขโตจุติจิตเมตังนิพพานังสุขโตจุติอ่ะญาติโยมวันนี้ ฟังพระธรรมนะญาติโยมวันนี้ รูปาธิวัคคะญาติโยมนะ วรรคเกี่ยวกับเรื่องรูปเป็นต้นนะ อยู่ใน อังคุตตรนิกายนะญาติโยม เอวเมสุตัง ข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้ เอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหรติเชตวเนอนาถบิณฑิกัสสะอาราเม สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณพระเชตวัน อารามของอนาถบิณฑิกะ เศรษฐี ที่เมืองสาวัตถี ตัตราโคภควา ภิกขุอมันเตสิภิกขโวติ ในครั้งนั้นแลพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายมาว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พระทันเตติเตภิกขุภควาโตปัจจัตโสสุง พระภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นรับพระดำรัสของผู้มีพระภาคเจ้าว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพระเจ้าข้าภควาเอตัทโวจะ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสพระดำรัสนี้ว่า นาหังภิกขเวอัญญังเอกรูปัมปิสมานุปัสสามิ ยังเอวังปริสัสสะจิตตังปริยาทายะติฏฐติ ยะถายิทังภิกขเวอิทธิรูปังอิทธิรูปังภิกขเวปริสัสสะจิตตังปริยาทายะติฏฐติติ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราตถาคตย่อมไม่พิจารณาเห็นรูปแม้อื่น สักรูปหนึ่ง ที่จะครอบงำจิตใจของบุรุษตั้งอยู่ เหมือนกับรูปของผู้หญิงนะภิกษุทั้งหลาย ดูก่อนภิกษุทั้งหลายรูปของผู้หญิง ย่อมครอบงำจิตของบุรุษตั้งอยู่ นะเนี่ยญาติโยมสำหรับ ข้อนี้ นะเมื่อเรารู้เท่าทัน นะเพราะว่า บางท่านนะ ที่ สั่งสม ทางความยินดีในรูปเนี่ย บางที เผลอเรอสตินะ ก็ถึงกับ คลั่ง ถึงกับบ้าเลยก็มี อย่าง พระภิกษุหนุ่มที่ เห็นรูปของนางสิริมา ซึ่งใส่บาตรให้ ทั้งๆที่นางป่วยอยู่ พอได้เห็นเท่านั้นโอ้โห ขนาดนางป่วย ยังสวยขนาดนี้ ถ้าไม่ป่วยแล้วนางจะสวยขนาดไหน ก็ถูก นะ รูปนั้นนะครอบงำ ทำให้ ไม่ฉัน อาหาร เพ้อถึงตลอด นะจนข้าวในบาตรบูดนะฮะ นะแต่ก็กลับได้นะองค์นี้กลับด้วยการที่นางสิริมา ได้ตายไป นะแล้วก็พุทธองค์ก็ให้เก็บร่างของนางสิริมาไว้เนี่ย นะให้คนมาตีราคามาซื้อ ตอนที่นางบวมอืด นะให้ตีราคานะ ตั้งแต่ราคา พันกหาปณะห้าร้อยกหาปณะจนมาจนให้ฟรีก็ไม่มีใครเอานะตรงนั้น แต่ก็มี อย่างพระรูปหนึ่ง บวชภัยแก่ เรียกว่าเป็น อ่า นะจิตตหัตถะนะชื่อเงี้ยนะผู้ที่ตกอยู่นะตกอยู่ในอำนาจของจิตนะพระองค์นี้ ก็ไปเห็น พระเทวี ของเจ้าองค์หนึ่งนะกำลัง อังคาดพระอยู่ ท่านก็ มองเพลิน จนเพ้อขึ้นมา พระเทวีพระเทวี พระ บอกให้หยุด อย่าเพ้อ ท่านก็ เพ้อไปนะจนเรียกว่าไม่สามารถที่จะมีสติได้ ถึงแม้ว่า ต่อมาภายหลังพระเทวีได้ตายไปแล้ว ละไปแล้ว พระมาบอกว่า พระเทวี ที่ท่านเนี่ยคิดถึงเพ้อถึงเนี่ยตายไปแล้ว ท่านมาเพ้อถึงทำไมคิดถึงทำไม ก็ไม่สามารถ ที่จะมีสติคืนได้ บ่นเพ้ออยู่อย่างนั้นแหละไม่เชื่อ นะบ่นเพ้อถึงแต่พระเทวีพระเทวีอยู่ตลอด ฉะนั้น นี่คือ สภาวะที่ครอบงำ นะตรงกันข้ามกัน สำหรับผู้หญิง นะก็ไม่มี รูป สักอย่างหนึ่งนะที่จะครอบงำจิตใจของผู้หญิงแล้วตั้งอยู่ได้เหมือนกับรูปของผู้ชาย รูปของผู้ชายก็จะครอบงำจิตของผู้หญิงอยู่ได้เหมือนกัน ฉะนั้นนี่คือ สภาวะนะ ถ้าเรา ไม่เข้าใจ แต่เราก็หลงไหล อยู่ในรูป อยู่ในรูปตลอด สุดท้าย เราก็ไม่สามารถ ที่จะละได้เพราะถูกรูปของผู้หญิง ครอบงำ ครอบงำ นะ ทำให้บ้าเลยนะญาติโยมทำให้บ้าเลยไม่มี นี่อยู่ในอรรถกถานะก็จะได้นำมาให้ญาติโยมได้ฟังต่อไปนะ นาหังภิกขเวอัญญังเอกสัตดัมดังปิ สมานุปัสสามิยังเอวังปริสสะจิตตังปริยาทายติฏฐติ ยะถา ยิทังภิกขเวอิทิสัตโดอิทิสัตโดภิกขเวปริสสะจิตตังปริยาทายติฏฐติติ ทุติยัง นะพระสูตรที่สอง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราตถาคตไม่ได้พิจารณาเห็นเสียงแม้สักเสียงหนึ่งอื่น ที่จะครอบงำจิตของผู้ชายตั้งอยู่ได้เหมือนกับเสียงของผู้หญิงนะภิกษุทั้งหลาย ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเสียงของหญิง ครอบงำจิตของบุรุษตั้งอยู่ นะนี่เป็น พระสูตรที่สอง นี่ก็ตอนที่ สามเณร สามเณรที่จูง พระ นะจูงพระ จักขุบาล นะที่เป็นหลวงลุงนะ เดินป่า ก็ได้ยินนะเสียง เด็กสาว ร้องเพลงเก็บผักอยู่ ก็ทำให้หลงไหล แล้วก็ ละทิ้ง พระจักขุบาลไปนะ ได้ไปหายไปนะ อยู่กับหญิงนะแล้วก็กลับมา เพื่อจะมาจูง ท่านเหมือนเดิม นะท่านก็ไม่ให้จูงบอกไม่เอา ไม่ให้ ไม่มีกิจแล้วที่จะต้องทำด้วยท่านแล้ว เพราะท่านนะเสียศีลแล้วอย่างนี้ญาติโยมนะนี่คือ เกี่ยวกับเสียง ก็เหมือนกันนะนะพลิกกลับไป ก็คือเสียงของผู้ชาย นะก็จะครอบงำจิตของผู้หญิง ตั้งอยู่เหมือนกัน นะอย่างนี้มีหมดญาติโยมทั้งกลิ่นรสโผฏฐัพพะนะ ซึ่งพุทธองค์ได้แสดงเอาไว้ นะไม่ให้เราประมาท ให้เรารู้เท่าทันว่า มันเป็นอย่างนี้ นะเมื่อรู้เท่าทัน ด้วยปัญญา นะเป็นสภาวะที่มันเป็นอย่างนี้เอง เป็นอย่างนี้เองเราก็ จะรู้เท่าทัน นะเมื่อรู้เท่าทันแล้ว ก็ เป็นเพียงแค่สภาวะธรรมอย่างหนึ่งเท่านั้นเอง ไม่ว่าจะเป็นรูปหญิงรูปชาย มันก็เป็นเพียง สี ต่างๆเท่านั้น นะเกิด นะถ้าเกิดครอบงำแล้วก็คือมัน ต้องเข้าใจนะฉะนั้นนี่คือ พระธรรมนะที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงบอกเอาไว้แล้ว เพียงแต่ว่าเราเอง จะ ลดละได้ขนาดไหน อ่ะญาติโยมเท่านี้ก่อนวันนี้นะ ญาติโยมที่ฟังรายการนะประสงค์ที่จะร่วมทำบุญบำรุงรายการธรรมะที่กำลังออกอากาศ ร่วมทำบุญในการ สร้าง เรือ สำเภาแก้วสำเภาทองนะซึ่งเป็นเรือสุพรรณหงส์ รับดวงวิญญาณของบูรพกษัตริย์ของชาวไทยทุกพระองค์พระบรมวงศานุวงศ์ข้าราชบริพารประสงค์นิกรในทุกๆราชวงศ์ญาติโยมนะไปนมัสการกราบไหว้พระจุลามณี พระศรีอริยเมตไตร นะญาติโยมก็ สามารถนะร่วมทำบุญกันได้ ตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาของญาติโยมนะ โดยเฉพาะอย่างเรือสุพรรณหงส์เนี่ยก็จะเป็นที่ประทับของ พระบรมรูปนะของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่เก้าด้วย อ่ะตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาของญาติโยมนะโดยติดต่อมาที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง สอง ศูนย์ สาม หก เก้า ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง สอง ศูนย์ สาม หก เก้า ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง ทางไปรษณีย์พระมหากรีธาวชิรยาโน วัดเลียบราชบำรุงบางซื่อกรุงเทพหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ศูนย์ พระมหากรีธาวชิรยาโนวัดเลียบราชบำรุงบางซื่อกรุงเทพหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ศูนย์ ทางธนาคารเป็นธนาคารกรุงเทพสาขาวงสว่างหมายเลขบัญชีหนึ่ง เก้า สี่ ศูนย์ หก สาม หก สาม เจ็ด สี่ ธนาคารกรุงเทพสาขาวงสว่างหมายเลขบัญชีหนึ่ง เก้า สี่ ศูนย์ หก สาม หก สาม เจ็ด สี่ญาติโยม ทุกๆวันพุธนะเวลาหกโมงเย็นถึงสองทุ่มวันเสาร์ก็เช่นกันหกโมงเย็นถึงสองทุ่มญาติโยมมาร่วมสวดมนต์กัน มานมัสการกราบไหว้พุทธเจ้ายี่แปดพระองค์กัน หรือญาติโยมประสงค์ใช้หมอไพศาลสารนาคใช้พลังจักรวาลรักษาโรคภัยไข้เจ็บให้ดึงสิ่งไม่ดีออกให้ก็มากันวันพุธ วันเสาร์วันอาทิตย์ญาติโยมตั้งแต่เก้าโมงเช้าเป็นต้นไป วัดเลียบราชบำรุงญาติโยมอยู่วงสว่างเลยสี่แยกวงสว่างไปทางจังหวัดนนท์ญาติโยมประมาณ สามป้ายรถเมล์อยู่ซ้ายมือซอยกรุงเทพนนทบุรีสี่สิบสาม รถเมล์ที่ผ่านมีเบอร์สามสิบเบอร์หกสิบห้าปห้าศูนย์ห้ารถเมล์เบอร์สิบแปด อิติปิโสวิเศษอิเสเสพุทธนาเมอิเมนาพุทธตังโสอิโสตังพุทธปิติ ขอพระแม่ธรณีองค์เทพทั้งหลายองค์ธรรมทั้งหลายเทวดาทั้งหลายดวงจิตทั้งหลาย ดวงวิญญาณทั้งหลายในทุกภพภูมิทั่วทุกสารทิศจงมาร่วมอนุโมทนาบุญ ขอบุญกุศลทั้งหมดที่อาตมาภาพได้กระทำแล้วในชาตินี้จงสำเร็จเป็นธรรมทาน อันเป็นทิพย์เป็นอริยทรัพย์นำให้พ้นจากทุกข์ทั้งปวงดังพระนิพพานของพุทธองค์ ขอพระแม่ธรณีองค์เทพทั้งหลายองค์ธรรมทั้งหลายเทวดาทั้งหลายดวงจิตทั้งหลายดวงวิญญาณทั้งหลายจงไปสู่ภพภูมิที่สูงขึ้นสูงขึ้น จนกว่าจะถึงความพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ดวงตาแห่งธรรมะ บรรลุถึงพระนิพพานตลอดกาลนานเทิน โอมปฐวีคงคาภุมมะเทวานามามิหังนมะพะทะ อาตมาภาพขอญาติโยมผู้ฟังรายการทุกท่านทุกคน ผู้สนับสนุนบำรุงรายการทุกท่านทุกคนขอเป็นผู้มีสติอันเกิดจากปัญญาแห่งธรรมะอันบริสุทธิ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ ขอธรรมะอันบริสุทธิ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ และคุณของพระรัตนตรัยจงปกปักคุ้มครองรักษาญาติโยมและเครือญาติบริวารของญาติโยมทุกๆคน ให้หลุดพ้นจากบาปทั้งปวงให้หลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวงนับตั้งแต่วินาทีนี้จนตลอดไปในทุกภพทุกชาติเถิดพุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาด พระพุทธเจ้าอย่างพระบาทอิติปิโสภควา พรหมจักรวาลปกป้องผองภัยบ้านเรือนมีสุขสำเร็จทุกอย่างขอญาติโยมผู้ฟังรายการทุกท่านทุกคนนะมั่งมีสีสุขมั่งมีสีสุขมั่งมีสีสุขเอาไว้พบกับรายการธรรมะยาใจได้ใหม่ ในวันพรุ่งนี้เวลาเดียวกันนี้เจริญพร